เป็นไปได้ไหมครับที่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 จะรอให้เขาพัฒนาตู้รองรับบัตรประชาชนให้ได้เสียก่อนแล้วค่อยมาบังคับใช้กฎข้อนี้กันจริงจังเป็นไปได้ไหมครับ
อ๋อ ครับเรียนท่านว่าจริงๆแล้วที่มีการข่าวออกไปว่าวันที่สิบห้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
จริงๆแล้วนะครับต้องเรียนเลยครับว่าเป็นเพียงทางเลือกนะครับที่ธนาคารสามารถกำหนดมาตรการให้ลูกค้าแสดงตนนะครับ
มาที่เรื่องใกล้ๆตัวดีกว่า
ค่ะ
เรื่องชีวิตที่จริงๆเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ถ้าจะฝากเงินเข้าบัญชีธนาคาร
ค่ะ
ไม่ต้องไปที่เคาน์เตอร์แบงก์ก็ได้
ใช่ แล้วทำได้ตลอดเวลาด้วย อืม
คุณสามารถที่จะฝากเงินสดๆผ่านตู้อัตโนมัติของแบงก์
ค่ะ ค่ะ
ที่ตั้งอยู่นอกอาคารสถานที่
ใช่
ได้เลย
ถูกต้องมันเป็นการอำนวยความสะดวกนะ
ได้เลย
อืม
แต่อยู่ๆบรรดาแบงก์พาณิชย์เขาก็ทยอยแจ้งลูกค้าว่า ตั้งแต่สิบห้าพฤศจิกา
อืม กลางเดือนหน้า
จะฝากเงินผ่านตู้อัตโนมัติต้องแสดงตัวตนด้วยบัตรเครดิตหรือ
บัตรเดบิต ถ้าไม่มีคุณก็ไปทำไง ไปเสียตังค์ไง
ถ้าไม่มีไปสมัครเป็นสมาชิกบัตรเสียค่ารายปีซะ
ก็ไปทำสิ เออ แค่นั้นเอง เดี๋ยวก็ทำได้ แต่ต้องไปสมัครเพิ่มไง จากปัจจุบันเขาไม่มีนะบัตรพวกเนี้ย
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกชาวบ้านเขาก็ ด่ากันขมเลย
อืม
หาเรื่องหาเรื่องจะล้วงเงินในกระเป๋าของลูกค้าใช่ไหมเนี่ย
เออ
หาเรื่องจะให้ลูกค้าต้อง
ต้องทำบัตร บังคับต้องทำบัตรอีกแล้วเหรอ
ต้องทำบัตร ต้องเสียค่ารายปีใช่ไหม
ใช่ไหม เพื่อที่จะมาฝากเงินสดหน้าเครื่องแค่นี้เหรอ
แบงค์พาณิชย์เขาก็ เขาก็เคลียร์กลับมาเลย
เออ
ไอ้ผมไม่เกี่ยว
เออ มันมีต้นตอ
ปปงเขาสั่งมา
ไปถามปปงเขาสั่งมาแบงก์ก็เลยต้องทำตาม
เมื่อโยนไปที่ปปงนาทีนี้เราจะไปกันที่
คุณเทพสุนะคะ บวรโชติดาราค่ะ ในฐานะที่รักษาราชการแทนเลขาธิการปปงนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านท่านเลขาคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเทพสุครับ
ค่ะ
ครับครับครับคุณ
รักษาราชการแทนเลขาธิการปปงครับกราบ
ครับ
อ่า
สวัสดีคุณท่านดนัยและคุณอมรรัตน์ครับผม
ครับครับ
ค่ะ
คุณเทพสุครับ
ค่ะ
ออกเสียงเป็นเทพสุใช่ไหมครับ
เทพสุที่ถูกต้องคืออย่างนี้นะคะ เทพสุอืม
โอเคคุณเทพสุ
เทพสุครับเทพ
อ๋อเทพสุ
ค่ะ
ครับ
เทพสุ
ค่ะ
คุณเทพสุครับทางแบงก์พาณิชย์เขาบอกว่าที่เขาต้องเพิ่มภาระให้กับเนี่ยลูกค้า
เออ
ต้องแสดงตัวตนต้องใช้บัตรเดบิตเครดิตถ้าคุณไม่มีบัตรเดบิตเครดิตคุณต้องไปสมัครบัตรซะยอมเสียค่ารายปีซะอะไรประมาณนั้น
อืม ไปเสียตังค์
พอลูกค้าโวยเขาก็โยนมาที่ปปง
ปปง อืมต้นต่อ
ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะ
ครับ
ปปงอธิบายเลยค่ะ <laughs> มันยังไงคะ
ครับขอบคุณครับขออนุญาตชี้แจงเลยครับอธิบายด้วยครับผมว่า
ค่ะ
ครับ
คือ จบจากจะเรียนนี้ฮะว่ามาตรการที่เรา จะนำมาใช้เนี่ยนะครับมันเขาเรียกว่ามาตรการในการจัดให้ลูกค้าแสดงตนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เค วาย ซี นะครับ
ค่ะ
ครับ
Know Your Customer นะครับ
อืม
วัตถุประสงค์ของมันคืออะไรครับเพื่อป้องกันการปลอมแปลงแอบอ้างตัวตน
ครับ ครับ
นะฮะเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนในการไปทำธุรกรรมนะครับแล้วก็เพื่อป้องกันกลุ่มอาชญากรนะฮะที่อาศัยช่องการการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับด้วยอาศัยสถาบันการเงิน
ครับ ครับ
ซึ่งที่ผ่านมานะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ปปงเองนะฮะและหน่วยบังคับใช้กฎหมายอื่นๆครับเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเราประสานงานด้วยกันมาโดยตลอดนะครับเราพบปัญหาว่าในการติดตามตัวบุคคลที่ทำธุรกรรมผ่านตู้ ซี ดี เอ็ม หรือ เอ ดี เอ็ม เนี่ยนะฮะ
ครับ
ในคดีอาชญากรรมเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับฉ้อโกงประชาชนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นต้นนะฮะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่ากลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้ครับใช้วิธีการใหม่ครับคือปกปิดตัวตนด้วยการที่ว่าใช้บัญชีม้าในการรับจ้างเปิดบัญชีบ้างนะครับซื้อขายบัญชีนะฮะซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็ปปงเองเนี่ยก็พบข้อตรงนี้ว่า
ครับ
อ่ามันเป็นกองโทษแล้วครับท่านคืออาศัยว่าเวลาได้เงินจากการค้ายาเสพติดบ้างหรือจากการหลอกลวงใช่ไหมฮะมีการโอนเข้ามาในบัญชีเขาจะยืดถอนแล้วเขาก็อาศัยใหม่ว่า ไปทยอยฝากครับโดยฝากโดยผ่านตู้
อ๋อครับ ครับ
ซี ดี เอ็ม
ครับ
อืม
เอ ดี เอ็ม นะฮะ
ค่ะ
อ๋อครับครับครับทวนอีกครั้งนะฮะ
ครับ เป็นที่มาอย่างนั้นครับ
ครับครับครับทวนอีกครั้งนะฮะ เวลาที่เราจะฝากเงินกับแบงก์นะ ถ้าไปฝากผ่านเคาน์เตอร์แบงก์ แบงก์เขาเขาก็จะรายงาน ทางปปงให้ทราบว่ามีใครเอาเงินมาฝากแบงก์ฝากเยอะๆก็ต้องรายงานกันประมาณนั้นแต่ถ้าเขาเลี่ยงไปฝากผ่านตู้อัตโนมัติแบงก์ไม่ต้องรายงานไม่ต้องส่งข้อมูลไปที่ปปงถูกไหมอันนี้คือช่องโหว่
ถูกครับถูกครับอยากจะขอเรียนว่าไปปัจจุบันเนี่ยเราไปทำธุรกรรมที่แบงก์ใช่ไหมฮะหรือผู้
อืม
ครับ
มีหน้าที่รายงานอื่นๆนะครับ
ครับ
นอนแบงก์อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเรียกดูบัตรประชาชนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่
ครับ
แต่กรณีของกรณีการฝากผ่านตู้เนี่ยฮะ
ทำกับเครื่อง ค่ะ
มันไม่มีกระบวนการมันขาดไปนะครับต้องเรียนอย่างนี้ตรงๆนะ
ครับ
อืม
ครับว่า
ครับ
การแสดงตัวตนเนี่ยมันหายไป
อ๋อครับครับครับก็สรุปว่าถ้าไปฝากเงินผ่านตู้อัตโนมัติมันเป็นช่องโหว่คนเอาเงินยัดเข้าไปในตู้เนี่ยไม่ต้องแสดงตัวตนดังนั้นเราไม่รู้เลยที่มาของไอ้เงินที่ฝากเข้าไปในบัญชีเนี่ยมันมา
นะฮะ ครับ
อืม
จากไหนมันมาจากใครถูกไหมฮะ
มันตรวจไม่ได้อืม
ถูกครับ ผมขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมว่าปปงเองเนี่ยนะครับก็มีการหารือกับทาง
อ๋อ
สมาคมธนาคารไทยธนาคารแห่งประเทศไทยมาโดยตลอดนะครับว่าตรงนี้มันจะมีประเด็นถามว่าทำไมเราต้องหารือครับเพราะว่าเรามีการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับพบว่าภัยคุกคามนะฮะในภาคธุรกิจเนี่ยนะครับมันมีภัยคุกคามในเรื่องของการหักเงินผ่าน
อ่า
ซี ดี เอ็ม เอ ดี เอ็ม นอกจากนี้ครับมาตรฐานสากลนะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยต้องถูกประเมินโดยคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อการมาตรการทางการเงินครับ เอฟ เอ ที เอฟ เนี่ยครับเขามองตรงนี้เลยครับว่า
โอเค
มันเป็นช่องโหว่อยู่ครับผม
โอเค โอเคตรงนี้เห็นด้วยเลยโดยหลักการมันก็เป็นมาตรฐานทั่วทั้งโลกเขาก็ทำกันอย่างนี้อันนี้ไม่ว่ากันแต่คราวนี้มันมีคำถาม
ค่ะ อืม
ครับผม
เดียวจากจากประชาชนนะเวลาไปฝากเงินผ่านเคาน์เตอร์แบงก์สามารถใช้บัตรประชาชนแสดงตัวตนได้
อืม แค่ยื่น
แล้วทำไมเวลาที่เอาเงินไปฝากที่ตู้อัตโนมัติ
ใช่ครับ
ใช้บัตรประชาชนแสดงตัวตนไม่ได้ทำไมต้องบังคับให้พวกผมเนี่ยต้องใช้บัตรเครดิตบัตรเดบิตแล้วไม่มีพวกผมก็จะต้องไปทำบัตรและต้องเสียค่ารายปีไอ้บัตรเหล่านั้นทำไมทำไมใช้บัตรประชาชนที่ตู้ไม่ได้
อืม
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่บัตรเดบิตบัตรเครดิตนะครับมันมีเรื่องบัตร เอ ที เอ็ม ด้วยสามารถจะได้เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องเรียนท่านว่าตู้
ห้า
นะฮะตู้ ซี ดี เอ็ม นะฮะ เอดี
ห้า
เอ็ม เนี่ย
ห้า
มันมีมันมีหลายเวอร์ชันครับ
ห้า
บางครั้งมันเป็นรุ่นเก่าครับรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะมันก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับแต่ทั้งนี้ต้องเรียนตามตรงครับว่ากรณีของบัตรประชาชนเนี่ยเราจะต้องทางทางธนาคารเองต้องไปพัฒนาระบบเพื่อรองรับนะครับท่านครับประมาณนี้เลยฮะ
ห้า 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 ที่จริง
ซึ่ง ซึ่งปปงเองเนี่ยไม่ไม่เราคุยกันมาโดยตลอดนะครับเราไม่ต้องการสร้างภาระให้แก่ประชาชนเกินสมควรนะครับ
ครับ
เราจะต้องมีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ
ครับ
ในหลากหลายรูปแบบนะครับโดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ
ครับ ครับ
อืม
ครับผม
ครับย้ำว่าโดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมถูกไหมฮะ
ค่าจ่ายเพิ่มเติมนะ
ก็ในเมื่อก็ในเมื่อบัตรประชาชนมันเป็นบัตรสมาร์ทการ์ดในตัวมันเองอยู่แล้วมันมีชิป
ใช่ครับ
มันมีศักยภาพในการที่จะรองรับอะไรตรงนี้อะไรได้เยอะแยะเลย ถูกไหมฮะทำไมใช้ที่ตู้ไม่ได้มันเหลือแค่ให้แบงค์เนี่ยพัฒนาระบบของตู้ของเขาเท่านั้นเอง
ครับผม ใช่ครับ
อืม
ให้สามารถอ่านค่าของบัตรประชาชนได้เท่านั้นเองถูกไหมฮะ
ถูกครับถูกครับตรงนี้เราเราเราทางปปงเองฮะก็จะต้องประสานงานกับธนาคารนะครับว่าอ่าเราจะต้องพัฒนาตรงนี้ขึ้นมานะครับ
โอเค
ก็คงเร่งรัดในการดำเนินการต่อไปครับ
โอเค โอเคเป็นไปได้ไหมครับที่ ที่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 จะรอให้เขาพัฒนาตู้รองรับบัตรประชาชนให้ได้เสียก่อนแล้วค่อยมาบังคับใช้กฎข้อนี้กันจริงจังเป็นไปได้ไหมครับ
อ๋อ ครับเรียนท่านว่าจริงๆแล้วที่มีการข่าวออกไปว่าวันที่สิบห้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ห้า
จริงๆแล้วนะครับต้องเรียนเลยครับว่าเป็นเพียงทางเลือกนะครับที่ธนาคารสามารถกำหนดมาตรการให้ลูกค้าแสดงตนนะครับผ่านตู้ ซี ดี เอ็ม เอ ดี เอ็ม นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะกำหนดเป็นมาตรฐานเดียวกันเมื่อสถาบันการเงินนะครับธนาคารทุกแห่งเนี่ยฮะที่ให้บริการทางตู้เนี่ยนะครับมีความพร้อมวันบังคับใช้วงเงินที่ต้องแสดงตนทั้งนี้ถ้ามีความชัดเจนนะครับเราต้องแจ้งให้ทราบให้พับลิกทราบเป็นการทั่วไปเลยครับผมครับ
ทางเลือก โอเคโอเคด้วยความเคารพถ้าเช่นนั้นต้องถามเลย
อืม เออ
หมายความว่า deadline สิบห้าพฤศจิกายนเนี่ยปปงไม่ได้บังคับไม่ได้ขีดเส้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับต้องเรียนอย่างนี้เลยครับว่าไม่ใช่นะครับผม
เป็นเรื่องของแบงก์กำหนดขึ้นมาเอง
เพราะว่า
ว่าสิบห้าพฤศจิกาเป็นต้นไป
ครับ
เขาจะบังคับให้ใช้ต้องแสดงตัวตน
ต้องใช้บัตรแสดงตัวตน แบงก์กำหนดเองใช่ไหมฮะสิบห้าพฤศจิกา
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับใช่ครับเรายังไม่ได้ไปใช้ว่าทุกอย่างต้องเป็นไปในวันที่สิบห้านะครับ
อ๋อเห
อืม
อันนี้ต้องมาคุยกันก่อนครับครับ
รอฮะ
อ้าวแต่เขาก็
ผม
เอาแต่
ประกาศออกมา
วันจะ
เขาประกาศ
แล้วนะคะ
ต้องใช้วงเงิน
แล้วนี่ฮะ
แต่ไม่มีการประกาศเป็นการแจ้งสาธารณะไปเรียบร้อยแล้วหลายคนก็ตกใจนะ
เขาประกาศเป็นทางการแล้วนะเขาแจ้งลูกค้าเป็นทางการเลยนะฮะว่าสิบห้าพฤศจิกาแล้วเขาบังคับด้วยนะ เขาไม่ได้พูดถึงบัตร
ถ้า
เอ ที เอ็ม ด้วยนะเขาพูดเฉพาะบัตรเดบิตและ
ค่ะ บัตรเครดิต
บัตรเครดิตเท่านั้นนะ
อืม
เราเอา เฟซบุ๊กเราเอาเว็บไซต์เราเอาอินโฟกราฟิกของแต่ละแบงก์มานั่งดูเขาระบุหนึ่ง สิบห้าพฤศจิกา สองบัตรที่ใช้ได้ใช้ได้เฉพาะบัตรเครดิตกับเดบิต
เออ
เขาไม่พูดถึงบัตร เอ ที เอ็ม ซะด้วยซ้ำไปแล้วก็เราเราก็เลยงงๆกันอยู่เนี่ย
เมื่อ
เออ
อ่าเมื่อวานนี้ทางทางทางปปงเองก็ได้คุยกับทางสมาคมธนาคารไทยนะครับรวมทั้ง
ค่ะ
อืม
ธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับผม
ค่ะเป็นยัง
อ๋อ
ก็ยืนยันได้ว่านะฮะ
ไงคะอืม
ฮะ
จริงๆแล้วเป็นเพียงแค่ทางเลือกก่อนนะครับท่านครับ
ฮะ
อืม
อ๋อครับ
หมายถึงยังไม่ได้บังคับใช่ไหมอืม
แล้ว อย่างที่เรียนท่านว่า ยังยังครับแล้วต้องเรียนว่าจริงๆเราต้องอำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะครับท่าน
ค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่เดบิตหรือบัตรเครดิตนะฮะมันจะต้อง
อ๋อ
ค่ะ
มีเรื่องของบัตร
อ๋อ
เอ ที เอ็ม นะครับหรือถ้าเป็นไปได้เราก็อยากพัฒนาขึ้นมาใช้บัตรประชาชนนี่แหละครับสมาร์ทการ์ด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับครับผม
ครับ
ค่ะ คุณเทพสุพูดตรงๆนะ
ครับ
บัตร เอ ที เอ็ม เดี๋ยวนี้คนก็ไม่ใช้กันนะ เขาไม่อยากจ่ายรายปี เพราะว่ามันสามารถเบิกถอนเงินโดยไม่ต้องใช้บัตรได้
ครับ
แล้วค่าธรรมเนียมเนี่ยมันก็ถูกกว่าด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนบังคับให้ต้องกลับไปทำเอ
ครับ
ที เอ็ม หรือเปล่า อืม
อ๋อ
ใช่ไหมคะเพราะเดี๋ยวนี้คนก็ไม่ใช้กันแล้วอืม
ครับครับก็ต้องเรียนว่าจริงๆเป้าหมายหลักเราเราเราอยากอยากจะให้เป็นไป ในเชิงการอำนวยความสะดวกครับคือเรามองไปเรื่องบัตรประชาชนเนี่ยนะครับผมในหลักการเลย
ถูกต้องบัตร
อืม
นะครับท่าน
ประชาชนคือคำ
งั้น
ต้องเรียนอย่างนี้ครับ
ตอบ
งั้นเอาในหลักการวันที่ สิบห้า นี้จะยังไงคะเขาต้องประกาศอะไรใหม่ไหมคะ หรือว่าเขาประกาศแบบนี้แล้วบังคับต้องใช้แบบนี้ หรือว่าจะต้องผ่อนปลนอะไรยังไงคะ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
คือคือผมอยากจะเรียนว่าสิบห้าพฤศจิกายนนี้นะครับมันเป็นเพียงแค่ทางเลือกนะครับผมผมยืน้
โอ
อืม
ยันนะครับว่าเป็นแค่ทางเลือกครับ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะแล้วประชาชนยังฝากเงินสดโดยไม่ไม่ยืนยันตัวตนได้ไหมคะ ถ้าวันนั้น ถ้าเขาเลือกที่จะยังไม่พร้อมที่จะยืนยันตัวตน
ครับเดี๋ยวผม อ่า ผมผมเดี๋ยวผมจะขอรับไปนะครับเดี๋ยวก็
ค่ะ
โอเคได้ได้
คงต้องทำความเข้าใจกับธนาคาร
ได้ค่ะ
ได้ได้ได้
ก่อนครับครับผม
ได้ค่ะ
ได้ได้แค่นี้ก็
กราบขอบพระคุณแล้วค่ะคุณเทพสุ
ขอบพระคุณแล้วแค่นี้ก็ขอบคุณแล้วคุณเทพสุว่ากันที่จริงนะ มัน keyword มันอยู่ที่ตัวปปงจะกดปุ่มไปอย่างไร
ค่ะ
บางครั้งแบงก์พาณิชย์เขาก็
ครับผม
เขาก็ตีเนียนน่ะ
เออ
อะไรที่ทำให้เขาเพิ่มรายได้ได้นี่เขาก็ทำเขาตีเนียนแล้วก็โยนบาปมาที่ปปงพูดตรงๆอ่ะถูกไหมฮะ
อืม
อืม
ครับผม
อ่าครับขอบขอบพระคุณมากครับคุณเทพ
ครับ
อืม
สุปปงไปคุยกับสมาคมแม่อีกทีก็ดีนะขอบพระคุณครับ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับ ยินดีครับยินดีครับท่านครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเทพสุนะคะ วรโชติดาราค่ะ รักษาราชการแทนเลขาธิการปปง
ฟังไปฟังมานี่
เออ
สามปาร์ตี้นะสามเศร้านะ
ค่ะ
ปปงต้นทาง
ค่ะ
แบงค์ชาติคนคุ้มกฎ
ค่ะ สมาคมธนาคาร
และสมาคมธนาคารคุยกันยังไงเนี่ย
ธนาคารไทย เออ คุยยังไง
ทางคุณเทพสุรักษารักษารักษาการแทนเลขาปปงยืนยันว่า
ราชการ
ไม่ใช่เป็นคนขีดเส้นตายสิบห้าพฤศจิกามันต้องเริ่มต้น
แต่มีการคุยกันว่าจะทำอะไรให้ยืนยันตัวตนไง แต่ว่าทางโน้นเขาไปคุยกันไง เขาก็เลยขีดเส้นมาให้เลยไง อืม
แล้วตกลงกันนะ จะทำอย่างไรก็ได้แต่ต้องไม่เพิ่มภาระ ต้องไม่เพิ่มค่าใช้จ่ายของประชาชน
เออ
แต่ไอ้ฟังไปฟังมา มันเพิ่มค่าใช้จ่ายประชาชนนะ
แม้ทั้ง เอ ที เอ็ม พูดตรงๆนะคุณดนัยเดี๋ยวนี้หลายคนเขาไม่ทำกันแล้วนะ เขาไม่เสียกันแล้วนะ
เอทีเอ็มมีค่ารายปี
ไม่เสีย มันต้องเสียรายปีทำทำไม
ไอ้เจ้าตัวไอ้เจ้าตัวไอ้เจ้าตัวเดบิตก็รายปี
ใช่
เครดิตก็รายปี
อืม เขาไม่ทำกันแล้ว เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ต้องไง เบิกเงินถอนเงินไม่ใช้บัตรก็ได้ไง อืม
ฟังไปฟังมาคล้ายกับว่าแบงก์พาณิชย์ตีเนียนฉวยโอกาส
อืม
บีบให้ต้องทำบัตรหรือเปล่า
พูดตรงนะ ในฐานะที่ติดต่อกับแบงค์นะ หลายครั้งที่ไปเปิดบัญชีแบงค์เขาก็ชอบชวนให้ทำบัตร เอ ที เอ็ม ทำนู่นทำนี่แหละ พูดตรงๆ มันเป็นการเพิ่มรายได้ของธุรกิจทางแบงค์อยู่แล้ว อืม
รายได้จากค่าธรรมเนียมรายได้จากค่าบริการเดี๋ยวนี้มีความสำคัญพอๆกับรายได้จากดอกเบี้ยนะ
ใช่ที่ มันไม่ใช่ร้อยบาทแล้วด้วยนะ สมัยก่อนอาจจะบัตรละร้อยเดี๋ยวนี้นะสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยแล้วด้วย อืม อันนี้ประสบการณ์ค่ะ
เออมันดีเหมือนกัน
อ่ะ
มันดีเหมือนกัน
อ่ะ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดูธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็สมาคมธนาคารไทย จะว่ายังไง ปปงพวกเดี๋ยวเขาไปตามให้
เอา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 พักสักครู่